สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศครึมๆแดดๆออกมาหาตกปลากดที่เก่าแล้วครับมัน เบิ่งสิมีตัวพอได้ไปกินบ่ฝนสิบ่ตกอีกละมั้งมัน คงตกห้ำอีกละมั้ง เอาปุ๊บแล้วปุ๊บแล้วไปเบิ่ง ปลาให้หยัง เอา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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอา ไปครับยกขึ้นแน่ยกขึ้นแน่ อึ๊บอึ๊บแต่เบิ่งตัวปลาแน่ตัวแรก อึ๊บ ตัวแรกแหกหมานครับเอาติดตามเบิ่งผลงานไปเรื่อยนะครับ เอาเบิ่ง ไปนำกันนะครับ ว่าหนามีขนาดได้ได้มั้ง
คุยไปคุยไปทั้ง
ที่ดึงขึ้นมั้งไหน
มึงต้องขอคุณ
เอ้ยครับ
ไปกิน
บ่เพิ่นเข้าบ้านวะนวล
ได้บ่ ได้ไหมจ้ะ
<laughs> ได้อยู่ครับ
ตก
<laughs> เอาโอ้ได้แล้วพูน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 โอ้ได้ลุงก็คือนะ ตัวสวยๆงามๆนะครับนี่ไป ปลดก้อนมาเนี่ยนะ อ๋อ หลอกกินแง่ซื้อบ่ เอาหมุนแล้วหมุนแล้ว อึ๊บโอ้โห ไม่หมองดึงพอดีเนาะดีนะแต่จะตรง ดีนะเบ็ดสะดุ้งคมดีป่ะโอ้โหครับนี่ เอาเอาเบิ้งปลดเบิ้ง เป็นผลงานครับ ผลงานผล คนเดียวได้ตั้งหลายนะครับ จนน้องอีเบิ้งให้ได้สักตัว สองตัวสามตัวเลย โอ้ พูดพูด
เก่งเก่งเก่ง
เอาได้ได้ตัวแบบนี้ยกนะยกนะโอ้ โถสวยๆ ที่ใกล้ๆกันครับเอาปลดเอาเวลาปลดจะได้หลายปานไหนมื้อนี้เอา ปลดก่อน
บักแข็งเลย
ยังวะ
มาแล้วก็ไปตีมันต่อที่
เอานั่นทอดลงเอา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 ปุ๊บ โอ้โหไอ้เดียว อายุมันก็เก่าเดี๋ยวจะมาตัวเดียวเนี่ย เอาขอเวลาปลดอีกคือเอาละครับอืมท้ายตอนดึงขึ้นเนาะ มันถึงยาวปวด ละมุม อีกว่าใช้ได้อีก เอา สะดุ้งได้แล้วเตี๋ย ตัวไหนตัวใหญ่ ว้ามันนี่เด็กตัวเลยเนี่ยเด็กตัวเลยเนี่ย
สี่ห้าตัวละ
ว้ามึงเดียวสี่หาตัวแล้วครับมึง
ตัวน้อย
ตัวน้อยตัวใหญ่เอาเบิดเอา เอาอีกเอาอีก เบิ่งปลาเอาเบิ่งเอาปลาอย่าง
ปลาน้อยปลาน้อยควร
อู้ปลาคออยู่ในน้ำเพีย นี่หยัง ไปทางไหนไหนใช้ลูกไหนเบิ่งอู้เบิ่งปลาคออยู่ในน้ำเพีย เอาเอาปลดปลดอู้เบิ่งเบิ่งปลาคออยู่ในน้ำเออ
ใหญ่คักเนาะ
เอาเอาปลดก่อน
โอ้เสียดายปลามันนั้น
เนาะ ตัวบักง่ายไหม เอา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  ปุ๊บโอ้โหอะไรใช้ลูกได้ไหม ว้าวันนี้ผู้เดียวมิจะมันหมานมิจะตัวยังไงนะครับ ออดแอดออดแอดเลย ผู้เดียวแข็งแข็งโอ้ เอาห่อยห่อยห่อย ใส่ไป บริทายทายบ่ทันเอาใจลูกหุ่น หุ่นได้คือกันครับ นี่ตัวหน่อยตัวใหญ่ฟ้านี่จะแหลม งามเลยครับวันนี้มาสี่คน ยังมาลุ้นเบิ่งว่าสิได้จักตัวมั้ยได้หลายปานใด อ๋อ ปุ่นนี่ปุ่นอึบโอ้ ฮะ โอ้ โอ้ โอ้หมานหมานหมานไหนเบิ่ง
ปลามันลง
ตัวปลาได้ครับนั่นไง สวยๆโอ้ตัวใหญ่ได้ตัวนี้ครับ อ่ะปลดเลยปลดเลย สามคนผลสองคนสามคนครับ นี่ตัวที่สวยเลย ปลดก็เอาไว้ กล่องตัวเดียวนะครับได้เบิ้งกล่องตัวเดียวนะครับท้ายกลับไปกลับมาจนนี่พุ่นโอ้ตัวเป็นไงเด้ เอาเอาปลดปลดปลด นี่แหละครับของของหน่อยๆ ของปลาอยู่ขายาวไปเลยครับ บางอันกับบางตัวกับท้ายทันบางตัวกับท้ายบ่ทันนะครับ ดูไปน้ำกันอีกบ้างบาง ปึ๊บปึ๊บแล้วปึ๊บแล้วปึ๊บแล้วปึ๊บนานเห็นไหมครับเบิ่งตัวปลานะ ตัวปลานะเอามาตัวปลามานะโอเคปลดก่อนนะครับตามมันกันไปเรื่อยๆเบิ่งที่มีอีกวะ บรรยากาศมองตกปรากฏนะครับมอง ฟ้าครึ้มมาแล้ว บรรยากาศทุ่งนาครับนี่แหละของบ่ใหญ่ของน้อยนะครับ ครับเอา ได้ครับได้ครับได้ครับปุ่นบรรยากาศก็สวยตัวปลากัดสวยเลยครับเดี๋ยวเบิ้ง เบิ้งตัวปลาเบิ้ง เอ๊ะโอ้นี่ครับ ปลดปลดที่เก้าครับปุ่น บรรยากาศมองตกปรากฏครับทุ่งนา สวยๆครับจะติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะไหลไปเรื่อยๆน้ำน้ำไปเฉยครับ ถ้าสุดเตรียมเขาแล้วเขาก็ค่อยดึงกลับขึ้นมาเบิ้งเอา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  ปึ๊บโอ้ สวยบอลตัวเดียวโอ้ ตัวสวยตัวสวยเออมันมันที่เก่านะครับ ปลดก่อนเดี๋ยวไว้เบิ่งผลงานตอนถ่ายคลิปครับ พอแต่ละคนได้หลายปานใด ครับมาเบิ่งผลงานครับผลงานนี่ของวรรณภา
โอ้โห แหลมกลับบ้านป้ามา
ของแม่บ้านครับเมื่อนี้ได้ผลงาน
มันก็ปักแหลม
ครับตัวงามๆอยู่ครับ
เป็นที่น้ำแหลมมาพักกัน
นี่ของสายลุง นอนเปรสบายใจเฉิมหุ่นในปลาเต็มของนะครับ
หามันเปียกแหลม
สบายใจได้แล้ว นี่ นี่ของจันแหลม
แหลม ปากมันเปียกแล้ว
นี่ปลาครับ โอ้มีตัวใหญ่นะครับ
เนี่ย
สามคลอง
แหลม
สามคลองครับบุญฝนมาแล้วหลบฝนก่อน ฝนตกแห้งคัก นั่งขอหลบฝนในกระท่อมบนอยู่ครับ ปลา ครับ คลิปนี้กันพอแค่นี้ครับสำหรับการตกเบ็ด ไม้ไผ่ตกเบ็ดปลากดก็ฝากกดติดตามให้เด้อครับขอบคุณครับ